ขอโทษที่มาช้าครับ
อ้าวเฟิร์ส
แนน
ขอโทษนะคะคุณเลขา คุณรู้จักรปภ.คนนี้ด้วยเหรอคะ
รู้จักสิคะ รู้จักดีเลยด้วย เขาเป็นเพื่อนฉันตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ
ฉันเพิ่งรู้นะคะ คุณเป็นถึงเลขา แต่มีเพื่อนทำงานแบบนี้ด้วย
นั่นน่ะสิคะ เพื่อนที่คบและทำให้เราดูต่ำลงไปด้วย ขืนคบไปก็ลดฐานะตัวเองเปล่าๆ
ฉันว่าพวกคุณพูดเกินไปหรือเปล่าคะ ถึงเขาจะเป็นรปภ.หรือว่าทำอาชีพอะไร คุณก็ไม่ควรไปดูถูกเขาแบบนี้
ไหนแกตอบมาสิ ว่าแกเรียนจบอะไรมา
ผมจบม.6 ครับ
อุ้ย จบแค่ม.6 ทำงานเป็นรปภ.ยังกล้ามาสมัครงานที่นี่ ฉันเพลีย
นี่ แกรู้ไหม ว่าฉันกับพี่สาว จบป.ตรีจากต่างประเทศเชียวนะ
พวกคุณโชคดีมากนะครับ ผมเองไม่มีโอกาสได้เรียนเหมือนพวกคุณ ผมจบแค่นี้ แถมเป็นแค่ลูกแม่ค้าอีก ที่ผมมาสมัครงานที่นี่ เพื่อที่จะได้ทำงานที่มั่นคง และดูแลครอบครัวผมได้เท่านั้นเองแหละครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เฟิร์ส แกไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น
คุณเลขาจะไปห้ามมันทำไมคะ มันไปก็ดีแล้วนี่ ความรู้แค่นี้จะไปทำอะไรได้
ฉันมีสิทธิ์ตัดสินใจ ที่จะเลือกใครเข้ามาทำงานที่นี่ ที่ฉันห้ามไม่ให้เขาไป ก็เพราะว่าเขายังไม่เซ็นสัญญาร่วมงานกับบริษัทนี้ไงคะ
นี่คุณหมายความว่า คุณจะเลือกรปภ.คนนี้ มาเข้าทำงานแทนพวกเราเหรอคะ
คุณก็ฉลาดสมกับที่เรียนจบนอกมาจริงๆ
นี่คุณบ้าไปแล้วหรือเปล่า คุณคิดให้ดีๆนะคะ ฉันสองคนมีดีขนาดนี้ แต่คุณกลับไปเลือกไอ้ยามกระจอกกระจอกคนนี้เหรอคะ
แล้วพวกคุณสองคนรู้ไหมคะ ว่าลูกแม่ค้าคนนี้เขามีดีมากกว่าพวกคุณยังไง ถึงเขาจะเรียนจบไม่สูง แต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะดูถูกใคร เหมือนอย่างพวกคุณ เฟิร์ส เดี๋ยวแกเซ็นเอกสาร แล้วก็รับตำแหน่งใหม่ได้เลยนะ
ขอบคุณมากนะแนนที่ให้โอกาสฉันได้ทำงานที่นี่
นี่คุณจะเอาเรื่องแค่นี้มาตัดสินไม่รับพวกเราเข้าทำงานไม่ได้นะคะ
ขออนุญาตครับท่านประธาน ผมได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ
ฮะ นี่คุณคือท่านประธานเหรอ
ใช่แล้วครับ นี่คือคุณแนนประธานบริษัท ผมได้ตรวจสอบข้อมูลของสองคนนี้แล้วนะครับ ไม่มีในรายชื่อจบมหาลัยครับ
ฉันคิดไว้แล้วไม่มีผิด ว่าวุฒิการศึกษาของพวกคุณมันเป็นของปลอม
คุณพูดอะไรของคุณ
บุตร เธอลองนึกดูดีๆสิ ว่าเยโกะใส่แว่นตาหนาๆ เรียนรุ่นเดียวกันกับเธอ คือใคร
แนน นี่เธอเองเหรอ
คุณจร ช่วยโพสต์เตือนภัยหน้าเพจบริษัทเราด้วยนะคะ บริษัทอื่นจะได้ไม่เสียเวลา รับสองคนนี้เข้าทำงาน
ขอบใจมากนะแนนที่เลือกฉัน ทั้งที่ฉัน
อย่าคิดมากเลยเฟิร์ส บริษัทของฉันไม่ได้ต้องการคนที่เรียนจบสูง แต่ติดลบด้านจิตใจเหมือนพวกนั้น ฉันต้องการคนที่ทำงานด้วยใจจริงเหมือนอย่างแกมากกว่า
ต่อไปนี้ถ้าแกมีงานอะไรให้ฉันช่วย สั่งฉันได้เลยนะ
อย่าใช้คำว่าสั่งเลย ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน เอาเป็นว่า เรามาช่วยกันทำให้บริษัทของเราเติบโตขึ้นดีกว่า ยินดีกับตำแหน่งใหม่ด้วยนะเฟิร์ส
ขอบใจจริงๆนะแนน